ณ พระบรมมหาราชวัง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม พระเจ้าลูกยาเธอในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า พระองค์หนึ่งได้ประสูติขึ้น มีพระนามเดิมว่า พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ เมื่อพระชนมายุได้ สิบสาม พรรษา รัชกาลที่ห้าได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เสด็จไปทรงศึกษาต่อณประเทศอังกฤษ จนถึงพระชนมายุได้ ยี่สิบ พรรษา ทรงสำเร็จการศึกษาวิชาการทหารเรือ และได้ทรงเข้ารับราชการในกรมทหารเรือ ในห้วงหนึ่งในพระชนมายุ สามสิบเอ็ด พรรษา ทรงศึกษาวิชาแพทย์แผนโบราณอย่างจริงจังจนชำนิชำนาญ และรับรักษาโรคให้ประชาชนพลเมืองทั่วไปโดยไม่คิดมูลค่า ทั้งทรงเขียนตำราสมุดข่อยด้วยฝีพระหัตถ์ของพระองค์เอง โดยทรงเรียกพระองค์เองว่าหมอพร กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย